ตู้ใหม่พารามิเซียมาแล้วควรสุ่มดีหรือเปล่าเอาละเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าตู้นี้เป็นเรียกว่าเป็นเรื่องปกติอ่าเป็นเรื่องปกติแล้วกันในช่วงที่มี อี เอ็กซ์ แบบนี้มันจะมีตู้เศษมาแน่นอนมาเสมอมาตลอดและอาจจะมาอีกด้วยในสัปดาห์หน้านะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราคุยว่าตู้นี้ควรสุ่มหรือไม่สุ่มก่อนผมก็จะบอกว่าถ้าตอนนี้ใครที่กะจะสุ่มพ่อวงเล็บใครที่กะจะสุ่มพ่อสุ่มได้เลยผมไม่ว่าอะไรแต่ถ้าไม่เอาพ่อไม่แนะนำเหตุผลเพราะว่าถ้าเราสุ่มตู้นี้เราจะได้บัตรดำตรงนี้ไปด้วย แต่ว่าไอพ่อเนี่ยมันจะหมดแล้วนะอีกสี่วันครับหมายความว่าไอ้ตู้นี้เราไม่เอาก็ได้เว้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ อธิบายไปตอนต้นว่าเดี๋ยวมันจะมีตู้หน้ามาอีกอาจจะเป็น โซออนมาแล้วใช่ไหมอันนี้พารามิเซียต่อไปก็น่าจะเป็นโลเกีย อ่าเดี๋ยวโลเกียก็น่าจะมาในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มตู้นั้นเอาก็ได้ซึ่งตัวรีเจนเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าโรเจอร์น่าจะเป็นสารตั้งต้นในการมาฆ่ามัน ส่วนตัวคิดว่าแบบนั้นนะอันนี้คือแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นคิดว่าโรเจอร์น่าจะโดนนะครับถ้าโดนก็สามารถสุ่มตู้นี้ได้เลยเพราะว่าอาจจะเป็นรีเจนคล้ายๆคิงอ่ะนิกะมาไม่มีใครฆ่ามันเลยใช่ไหมสักครึ่งเดือนหลังจากนั้นคิงมาก็จบเลยเช็ดเอ้ยเดือนเดือนนึงดิเออประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตู้นี้หากใครต้องการที่จะเอาเศษของอ่าเหรียญเพื่อไปใส่ตัวละครโรเจอร์ซึ่งมันเหมาะสำหรับ ไอ ดี ใหม่เท่านั้น ไอ ดี เก่าไม่ค่อยแนะนำเนาะซึ่งตู้นี้ผมบอกไปละ คุณสามารถสุ่มในตู้หน้าได้อีกสี่วันหลังพ่อหมดหลังจากที่พ่อหมดคุณสุ่มตู้นี้ได้เลย โอเคไหมสุ่มได้เลยเพราะอย่างน้อยเนี่ยอ่ะมันมันร้อยเดียวอ่ะมันร้อยเดียวแล้วคุณได้เหรียญผมว่า ไอ ดี ใหม่คือโหคุ้มอ่ะสองร้อยอ่ะแค่สองร้อยเพชรอ่ะมันเราได้สี่อันอ่ะสำหรับเช่นสมมุติคุณจะเอาเป็น Attack สี่อันก็สี่ช่องได้เลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับกลุ่มโรเจอร์นะก็พยายามทำโยกไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะเคลียร์นะเราจะสุ่มในตู้รีเจนตู้หน้าถ้าใครเอาวงเล็บ แต่ไม่เอาปล่อยทิ้งได้เลยตู้นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้ผมบอกไปแล้วนะว่าไม่ค่อย แนะนำสักเท่าไหร่ส่วนตัวไม่ ไม่ว่ะส่วนตัวผมไม่เหตุผลเป็นดังนี้หลักๆเพราะว่าพ่อมันเล่นลำบาก อ่าพ่อลำบากมากๆนะครับเลย จะเรียกว่าง่อยเลยก็ใช่อะแต่มันก็ยังเป็นโล่ที่ดี นะคือมันความเก่งมันไม่ได้ลดแต่ไอโรเจอร์อ่ะมึงโกงเกินไป <laughs> ปัญหาคือไอ้บ้าเนี่ยมันโกงเกินไปมันเลยทำให้พ่อกู drop ไปเลยแต่พ่อเนี่ยถามว่าในบรรดาสายโล่มันก็เก่งอยู่ดีมันไม่ได้ง่อยเหมือนตัวไคโดโล่มันก็เก่งอยู่ดีนะตัวพ่อแค่โรเจอร์มึงโกงเกินอ่ะเอาประเด็นอ่ะปัญหาคือตรงนี้พ่อก็เลย drop ลงไปนี่กะกลับมาเล่นแทนได้โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้สรุปอีกที เป็นผมไม่สุ่มนะแต่ถ้าเป็น ไอ ดี ของคุณก็ลองไปชั่งใจเอาละกันนะหนึ่งร้อยห้าสิบได้ตรงนี้มันคุ้มหรือเปล่าส่วนตัวละครเบตตี้เล่นบ่ได้นะครับเล่นไม่ได้เพราะมันกันธงโรเจอร์ไม่ได้อินาซึมะก็เป็น sup ไม่ได้ไอเนี่ยเป็น sup ได้ไอเนี่ยเป็น sup ได้แต่เล่นไม่ได้งงไหมแล้วก็น้อง น้องหนูนี่อะไรนะกูจำชื่อไม่ได้แล้ว มันชื่อว่าอะไรนะ เอ่อ อ้าว ชิบหายจำชื่อไม่ได้ เออ นั่นแหละ ส่วนไอ้ไอเด็กนี่ก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน เป็นซับก็ไม่ได้ คือทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะสำหรับตู้รอบเนี้ย ไม่ได้เลยอ่ะ ขอดูชื่อได้ไหมกูจำไม่ได้ โอทามะ เออ โอทามะ โอทามะ ลืมชื่อ เบ็ดเสร็จคือตู้เนี้ยไม่มีตัวไหนน่าสน จบแค่นั้นนะครับ น่าจะรอตู้หน้าดีกว่า